สวัสดีไอ้พวกหัวโปกชั้นเจ๊โฉมโคมเขียวพร้อมจะปั่นกันหรือยัง
เจ๊โฉมคมเขียวและบักนัสแอลไลมากับเกมเมดูซ่าคำสาปแห่งอาร์ทีนานะคะ เธอฉันจะบอกว่าเมดูซ่าแม่นางงูกิงกองเนี่ย มีชีวิตที่แบบน่าเศร้าน่ารันทดมากเลยนะ ฉันจะเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่วันนี้ฉันก็เริ่ม bet ที่แบบน้อยๆน้อย27นะคะ เฮ้ย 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 ฉันยังไม่ทันจะเล่าประวัติเธอเลย เธอให้ฉันเข้ารอบหมุนฟรีแล้วว่าเอาดี แปลว่าถูกใจ แปลว่าแม่นางเมดูซ่าเนี่ยอยากจะให้เจนเนี่ยเล่าประวัติความเป็นมาของนาง เอาแบบว่าย่อๆนะ ก็คือเรื่องมันเป็นตำนานของกรีกอะนะเธอ คือว่าแม่นางเมดูซ่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นครึ่งคนครึ่งเทพนะคะ ที่แบบมีใบหน้ามีผิวพรรณที่สวยมาก มีผมว่ะ มีเส้นไหม มีผมอะที่ยาวสลวยสีทองแบบว่าโอ้โหสวยงามมากเลย จนเป็นที่น่าอิจฉาของแบบว่า ของทั้งคนทั้งเทพเธอคิดดู จนเทพอาธีนาเทพีแห่งความรู้สติปัญญาเกิดอิจฉาค่ะ ก็คือนางก็เกลียดเมดูซ่าอยู่แล้วเป็นทุนเดิมใช่ไหมแล้วมีอยู่วันหนึ่งโพไซดอนเทพเจ้าแห่งอาบอบนวด ก็คืออยากได้เมดูซ่าเป็นเมีย ก็เลยทำการทำมาเข้าไปข่มขืนเมดูซ่าเธอ เข้าไปข่มขืนในวิหารนะคะ แล้วก็เข้ารางวัลก้อนโตนะคะ ตอนนี้นะคะ300กว่า อู้เมกะ549จ้า ตบมือก่อน พอนางถูกข่มขืนเสร็จปุ๊บ ได้ทีนางอาธีนาเลย ปล่อยข่าวลือเลยว่าเนี่ยเมดูซ่าโดนพรากพรหมจรรย์ไปจากวิหารนะทำให้ชาวเมืองชาวอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มเกลียดค่ะ เริ่มเกลียดเมดูซ่านะ แล้วอาธีนาก็เลยทำการลงโทษเมดูซ่าในการสาปให้เป็นแบบว่ารูปลักษณ์ที่น่าเกลียดอัปลักษณ์เป็นครึ่งคนครึ่งงูแบบนี้ทำให้ผมเป็นแบบงูเกงกองแบบนี้ และที่ร้ายที่สุดก็คือใครได้จ้องตานางเมดูซ่าก็จะโดนสาปให้กลายเป็นหิน ทุกคนก็เลยกลัว ทุกคนก็เลยกลัวเมดูซ่าค่ะว่าเป็นปีศาจร้ายน่าเกลียดอะบวกมาอีก148จ้าสาวจ๋า เห็นปะคือความจริงแล้วเนี่ยชีวิตเมดูซ่าคือน่าสงสารมากเลยนะเธอ อย่ามองว่านางเป็นแบบตัวปีศาจตัวดุร้ายเลยนะ คนที่ร้ายกาจที่สุดอะก็คืออาธีนานะ เอาดีๆ เข้ารางวัลก้อนโตนะคะ200กว่าแล้วนะคะ บวกมาอีก247จ้า แต่เอาจริงทำไมรู้ไหมที่เจ๊แบบขุ่นเคืองใจก็คือทำไมไม่มีใครลงโทษโพไซดอน ฮะ เทพแห่งอาบอบนวดไม่มีการโดนลงโทษเลย บวกมา 1,300 โอ้โห กับการแบบว่า เข้ารอบหมุนฟรีง่ายขนาดนี้ เร็วขนาดนี้นะ แล้ว bet แค่ 27 นะ เอาดีๆเธอ เธอตามเจมาเล่นได้เลยนะคะ แค่คลิกลิงก์คลิกเดียวนะคะ มาเล่นนะคะ เกมเมดูซ่าของเรานะ มาดูชีวิตที่น่าสงสารของนางนะเธอ เอาเป็นว่าใครอยากเล่นคลิกลิงก์ตามมาได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะ วันนี้เจไปก่อนแล้วนะ อย่าเผลอจ้องตามเมดูซ่านะเธอ เดี๋ยวจะโดนสาปกลายเป็นหินจ้า